และวันนี้เนี่ยวินนี่ก็พาทุกคนมาอยู่กันที่ร้านครัวยูซุปร้อยแปดข้าวหมกไก่สาขาสองค่ะร้านนี้นะคะก็ตั้งอยู่ที่ถนนชัยพฤกษ์นั่นเองค่ะ
ทุกคนคือแบบคิ้วติดกันอีกแล้วอะไม่อร่อยจริงคิ้วไม่ชนกันนะทุกคนพูด บอกไปแล้วว่าสุดตัวไม่เคยกินเมนูแบบข้าวหมกไก่ที่แบบเฮ้ยอร่อยขนาดนี้มาก่อนอะ ใครที่คิดว่าแบบเนื้อแพะจะมีกลิ่นคาวกลิ่นเหม็นหรือเปล่าเฮ้ยคือต้องมาลองร้านนี้เลยเพราะไม่เหม็นไม่คาวเลยทุกคนอร่อยมาก
สวัสดีค่ะอยู่กับวินนี่ในรายการนู๋หิวรายการที่พาทุกคนไปกินอาหารสตรีทฟู้ดอร่อยๆกันค่ะและวันนี้เนี่ยวินนี่ก็พาทุกคนมาอยู่กันที่ร้านครัวยูซุปร้อยแปดข้าวหมกไก่สาขาสองค่ะร้านนี้นะคะก็ตั้งอยู่ที่ถนนชัยพฤกษ์นั่นเองค่ะซึ่งร้านนี้นะคะเขาก็ดังเรื่องข้าวหมกไก่มากๆเลยนะคะทุกคนแต่ก็ไม่ได้มีแค่เมนูข้าวหมกไก่อย่างเดียวนะคะทุกคนยังมีเมนูอื่นๆอีกมากมายเลยนะคะจะมีเมนูอะไรบ้างตามวินนี่เข้าไปดูข้างในดีกว่าค่ะ
สำหรับการเดินทางมาร้านครัวยูซุปร้อยแปดข้าวหมกไก่สาขาสองเดินทางจากสะพานพระรามสี่มุ่งหน้าถนนชัยพฤกษ์ลงสะพานมาประมาณหนึ่งกิโลเมตรก็จะเจอร้านอยู่ทางด้านซ้ายมือติดถนนเลยค่ะ และเมนูที่วินสั่งก็มาเสิร์ฟที่โต๊ะเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนมาเริ่มที่เมนูแรกกันเลยค่ะเมนูแรกของเรานะคะก็จะเป็นโรตีกับมัสมั่นเนื้อนะคะทุกคนน่ากินมากๆเลยแล้วก็เมนูที่สองนะคะก็จะเป็นข้าวหมกไก่นั่นเองส่วนเมนูที่สามก็จะเป็นสลัดแขกนะคะทุกคนและเมนูสุดท้ายก็จะเป็นแกงแพะนั่นเองค่ะทุกคนเมนูนี้คือแบบวินไม่เคยกินเลยนะเป็นยังไงเดี๋ยววินจะลองกินให้ทุกคนดูกันค่ะมาเริ่มกันที่เมนูแรกเลยนะคะเมนูแรกก็จะเป็นโรตีกับมัสมั่นเนื้อนะคะก็ตัวแป้งเขาเนี่ยแบบ ฟูมากเลยนะคะทุกคนแต่ว่าวินขออนุญาตใช้มือนะคะเพราะว่าแบบเขาต้องฉีกจริงๆนี่เลย เนื้อเขานุ่มมากเลยนะทุกคนก็จะมีความแบบว่าหนึบๆนิดนึงนะคะทุกคนในเซตของโรตีกับมัสมั่นเนื้อเนี่ยเขาก็จะมีอาจาดมาให้ด้วยนะคือถ้าใครชอบกินอาจาดคู่กับโรตีเนี่ยก็สามารถทานได้เลยนะคะทุกคนก็คือกินคู่กับมัสมั่นหรืออาจาดเนี่ยก็คืออร่อยทั้งคู่เลยนะคะจะชิมตัวตัวน้ำมัสมั่นก่อนนะคะจิ้มกับโรตี ทุกคนคือแบบคิ้วติดกันอีกแล้วอะไม่อร่อยจริงคิ้วไม่ชนกันนะทุกคนพูด ทุกคนคะคือแบบตัวเนื้อโรตีเขานะทุกคนคือถามว่ามันเหมือนโรตีปกติไหมมันก็เหมือนนะทุกคนแต่แค่นี้มันจะมีเพิ่มความแบบกรอบแล้วก็เพิ่มความฟูของเนื้อโรตีขึ้นมาหน่อยมันก็จะแบบเออให้ความรู้สึกแบบเฮ้ยพอกัดเข้าไปรู้สึกเออมี texture นะของความกรอบอะไรเงี้ยซึ่งแบบคือตอนแรกวินคิดว่าแบบเฮ้ยโรตีโรตีที่เรากินกันมันคือของหวานอะไรเงี้ยแต่อันนี้คือแกงอ่ะของคาวแล้วกินคู่กันมันจะเข้ากันไหมแต่แบบพอกินคู่กันคือแบบเฮ้ยเข้ากันมากเข้ากันแบบมากกว่าที่คิดอีกอ่ะเพราะว่าตัวแกงเขาเนี่ยจะแบบมีความแบบมีเครื่องเทศคือค่อนข้างชัดแต่ไม่ได้แย่คืออร่อยมากอ่ะเป็นแกงที่วินชอบอยู่แล้วนะแต่พอเจอร้านนี้คือโอ้โหยิ่งชอบทุกคนเครื่องเทศเขาชัดจริงๆนะคะทุกคนแล้วก็เมื่อกี้คือแบบกินพร้อมเข้าไปกับถั่วด้วยคือแบบ อร่อยมากทุกคนเป็นเมนูที่แบบใครมาร้านนี้คือห้ามพลาดเลยนะคะทุกคนอร่อยมากชอบ ทุกคนคะเดี๋ยวมินจะลองมาชิมเนื้อในแกงมัสมั่นกันดีกว่าค่ะทุกคน เนื้อเขาชิ้นใหญ่มาก เริ่มเลย ที่ขมวดคิ้วคือไม่ได้เป็นอะไรนะคะทุกคนคือแบบอร่อยมากคือเนื้อเขาแบบเปื่อยกำลังพอดีเลยนะคะทุกคนคือแบบถ้าใครจะกินแล้วแบบเฮ้ยกลัวแบบเฮ้ยเนื้อมันจะแบบเคี้ยวยากหรือเปล่าไม่เลยนะทุกคนอร่อยมากจะมีความแบบเปื่อยพอดีบวกกับตัวแบบแกงของมัสมั่นคือแบบเข้ากันดีมากเลยทุกคนเป็นเมนูที่ทุกคนแบบห้ามพลาดต้องมาลองให้ได้นะคะทุกคน มาต่อกันที่เมนูที่สองของเรานะคะนั่นก็คือข้าวหมกไก่นั่นเองค่ะซึ่งแบบในจานนี้ก็จะประกอบไปด้วยเนื้อไก่ส่วนสะโพกนะคะแล้วก็มีข้าวแล้วก็คือบนข้าวเนี่ยเขาจะมีโรยหอมเจียวมาให้ด้วยนะคะทุกคนก็จะมีแตงกวาด้วยมาดีกว่าค่ะอุ๊ยลืมมีน้ำจิ้มด้วยค่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะลองมาชิมไปพร้อมๆกันนะคะก็คือข้าวหอมเจียวไก่แล้วก็น้ำจิ้มค่ะ ทุกคนค่ะคือจะเล่าก่อนว่าปกติเนี่ยวินแทบแบบไม่ค่อยได้กินข้าวหมกไก่เลยคือนับครั้งได้เลยว่าแบบเออกินไปกี่ครั้งแล้วซึ่งแบบเดี๋ยวเราจะมาลองกินกันว่าเขาจะเด็ดสมคำล่ำลือหรือเปล่านี่เลย พร้อมกันให้หมดเลย อื้อหือ ทุกคนเคยเป็นบ้างแบบกินแล้วน้ำตาจะไหลอ่ะอร่อยสมคำล่ำลือจริง ทุกคนค่ะคือตัวไก่เขาเนี่ยสะโพกคือแบบนุ่มมากอร่อยมากแล้วพอกินคู่กับข้าวเนี่ยมันก็จะมีแบบ texture ของความแบบมันๆจากข้าวนะคะทุกคนหรือคือข้าวเขาก็นุ่มมากเลยนะพอกินคู่กับหอมเจียวแล้วทุกคนแบบกลิ่นหอมเจียวมันก็จะแบบขึ้นมานิดนึงแบบเฮ้ยมันจะมีเพิ่ม texture ของความแบบเฮ้ยเคี้ยวเข้าไปแล้วแบบเออกรุบกรอบๆนิดนึงส่วนแบบตัวน้ำจิ้มคือเขาแบบเข้ามากเออถ้าเราไม่ได้กินกับน้ำจิ้มอะแบบกินแค่ข้าวกับไก่อะไรเงี้ยมันจะเอออาจจะแบบรู้สึกแบบอาจจะมันๆอร่อยแล้วแต่แบบพอกินกับน้ำจิ้มรู้สึกแบบมันเพิ่มรสชาติอะแบบมันตัดกันได้ดีมากเพราะตัวน้ำจิ้มเขาจะแบบมีความแบบเปรี้ยวๆอมหวานซึ่งแบบเฮ้ยอร่อยมากอะเป็นการตัดรสที่ดีมากแล้วแบบเฮ้ยร้านนี้คือเขาน่ารักมากมาคู่พร้อมกับแตงกวาแบบพอกินเข้ารวมกันแล้วเนี่ยคือแบบ ได้ถึงความแบบมันอร่อยกลมกล่อมหวานแล้วก็มีแบบแตงกวาฉ่ำๆด้วยนะคะทุกคนคือโดยรวมแล้วคือแบบอร่อยมากคือต้องพูดเลยว่าแบบวินไม่เคยกินข้าวหมกไก่ที่แบบเฮ้ยอร่อยมากๆขนาดเนี้ยสมคำล่ำลือจริงๆนะคะทุกคนคือใครมาเนี่ยห้ามพลาดข้าวหมกไก่ที่นี่เด็ดขาดนะคะทุกคนเพราะว่าถ้าไม่อร่อยจริงอ่ะคิวไม่ชนกันแน่นอนค่ะ มาต่อกันที่เมนูแกงแพะดีกว่านะคะทุกคนคือจะบอกว่าเมนูเนี้ยเนี่ยวิทไม่เคยกินเลยนะคะทุกคนซึ่งแบบว่าเฮ้ยมันจะเป็นยังไง นี่เลยพอแบบว่าเออตัดออกมาแล้วคือแบบเฮ้ยเนื้อแพะเขาชิ้นใหญ่มากเลยนะมาเริ่มเลย อืม ทุกคนค่ะคือจะบอกว่าเริ่มจากตัวแกงกันก่อนคือตัวแกงเนี่ยคือรู้สึกว่ามันมีรสชาติคล้ายของมัสมั่นเลยนะไม่รู้ว่ารสชาติเดียวกันไหมแต่ว่ารสชาติคล้ายคลึงกันมากก็จะมีความแบบเครื่องเทศขึ้นมานะอร่อยมากทุกคนส่วนตัวเนื้อแพะเขาเนี่ยคือด้วยความที่เราไม่เคยกินอะเราจะแบบเฮ้ยมันจะคาวหรือเปล่ามันจะแบบกลิ่นไม่โอเคหรือเปล่าแต่พอแบบกินเข้าไปคือรู้สึกแบบเฮ้ยมันเข้ามากอ่ะเออเนื้อมันอาจจะมีความแบบเหนียวนุ่มตามสไตล์เนื้อแพะแต่คือแบบไม่แย่เลยคือไม่มีกลิ่นคาวไม่มีกลิ่นเหม็นเลยทุกคนคือแบบใครที่คิดว่าแบบเนื้อแพะจะมีกลิ่นคาวกลิ่นเหม็นหรือเปล่าเฮ้ยคือต้องมาลองร้านนี้เลยเพราะไม่เหม็นไม่คาวเลยทุกคนอร่อยมากแล้วก็ในแกงนะคะก็จะมีอาผักนะคะก็จะมีหอมแล้วก็มีมะเขือเทศนั่นเองค่ะก็คือเอาใจคนชอบกินผักมากๆเลยนะคะทุกคนมาต่อกันที่เมนูสุดท้ายของเรานะคะนั่นก็คือสลัดแขกนั่นเองค่ะทุกคนเขาจัดจานมาแบบน่ากินมากเลยนะจริงๆมาคู่กับน้ำสลัดของเขานะคะจะเป็นแบบนี้เลย ทุกคนคะก็คือในจานนี้เนี่ยก็จะมีแบบผักมากมายเลยก็จะมีผักกาดหอมแล้วก็มีกระหล่ำม่วงมีแครอทแล้วก็มีกระหล่ำปีซอยนะคะทุกคนแล้วก็จะมีไข่ต้มมาสองใบแล้วก็จะมีเต้าหู้ทอดนะคะแล้วก็จะมีมะเขือเทศอันนี้ก็คือเห็นดูแปลกตาแปลกตาคืออันนี้วินก็แบบเฮ้ยอะไรอ่ะซึ่งแบบไปถามเขามาไปถามที่ร้านมาเขาก็บอกว่าเป็นมันทอดกรอบนั่นเองค่ะทุกคนน่ากินมากแล้วเราจะมาเริ่มจากตัวผักเลยนะคะทุกคน นี่ตามสไตล์แล้วนะคะต้องกินคำใหญ่ๆ วินก็จะกินผักกับมันทอดคู่กันเลยนะคะทุกคน ทุกคนคะคือแบบอร่อยมาก คือวินคิดว่าแบบถ้าใครเนี่ยไม่ไม่ชอบกินผักอะคือแบบอยากให้ลองนะเพราะแบบด้วยความคือมันไม่ใช่ผักเปล่าๆไงเขาราดน้ำสลัดคือแบบน้ำสลัดเขาจะมีความแบบเปรี้ยวกับหวานนำขึ้นมาคืออร่อยนะแบบเป็นเป็นรสชาติที่กลมกล่อมมากแต่คือสองรสชาติเนี่ยคือจะชัดขึ้นมานำนิดนึงแล้วก็เขาไม่ได้แบบเป็นน้ำสลัดเปล่าๆเนี่ยนะคะทุกคนก็จะมีแบบถั่วเป็นถั่วน่าจะคิดว่าน่าจะเป็นถั่วลิสงนะอยู่ในน้ำสลัดด้วยแล้วพอเออมาคลุกเคล้ากับกับผักเนี่ยคือแบบมันก็ค่อนข้างแบบกลบรสชาติผักไปได้ส่วนหนึ่งเลยนะทุกคนซึ่งแบบพอกินเข้ากันแล้วมันก็แบบเฮ้ยอร่อยมากมันเข้ากันมากทุกคนแล้วพอแบบเมื่อกี้วินได้ลองตัวมันมันทอดไปก็แบบกรอบมากแบบกรอบสมชื่อจริงๆอร่อยมากๆเลยนะคะทุกคนเราจะมาลองต่อกันด้วยที่ไข่ต้มละกันทุกคนกับอันนี้ก็จะเป็นเต้าหู้ทอดนะคะทุกคนเริ่มเลย ทุกคนค่ะเมื่อกี้วินก็ได้กินไข่ต้มไปคู่กับน้ำสลัดนะคะทุกคนแล้วก็กินเต้าหู้ไปด้วยซึ่งแบบโอ๊ยพอกินเข้าไปคือแบบมันคู่กันมันฉ่ำมากทุกคนแบบดีมากอะแล้วพอกินกับเต้าหู้ทอดนะคะทุกคนคือแบบคือตอนแรกคิดว่าแบบเฮ้ยมันจะทอดไปหรือเปล่าแต่ว่าคือตัวข้างนอกเขาเนี่ยตัวขอบอะเออจะกรอบนะส่วนตัวข้างในก็จะแบบนิ่มๆแล้วก็พอกินเข้าไปคือรสชาติเต้าหู้ก็ไม่ได้ดับนะคนเนี่ยขึ้นมาชัดเหมือนเดิมคืออร่อยมากอะคือมันเป็นรสชาติที่แบบเออแปลกใหม่อร่อยจริงๆทุกคนต้องมาลองคือบอกเลยนะว่าใครที่แบบไม่ชอบทานผักอ่ะอยากให้ลองจริงๆเพราะว่าพอกินคู่กับน้ำสลัดคือเขาดับรสชาติผักไปได้เลยอร่อยมากๆค่ะวันนี้ก็ชิมครบทุกเมนูแล้วนะคะทุกคนเดี๋ยววันนี้จะมาให้คะแนนในแต่ละเมนูกันดีกว่าค่ะทุกคนแต่ว่ามันเป็นแบบว่าคะแนนส่วนตัวของวินนี่เองนะคะมาที่เมนูแกงแพะกันดีกว่าค่ะทุกคนซึ่งเมนูนี้เนี่ยวินนี่ก็ได้อธิบายไปแล้วคืออร่อยมากคือส่วนตัวก็ไม่เคยกินขอให้สักแปดก่อนละกันคือเฮ้ยมันเป็นคะแนนที่สูงมากเลยนะให้เพราะว่าเออมันแปลกใหม่สำหรับวินนี่ไงอร่อยมากเป็นเมนูที่แบบอยากให้ทุกคนได้มาลองกันจริงๆนะคะมาต่อกันที่เมนูที่สองกันนะคะทุกคนซึ่งเมนูนี้เนี่ยก็คือสลัดแขกนั่นเองซึ่งเมนูนี้ก็คือแบบเฮ้ยไม่เคยกินเหมือนกันเขาก็มีแบบหลากหลายอย่างที่แบบรวมอยู่ในนี้นะคะทุกคนซึ่งมันแปลกใหม่มากๆเหมือนกันนะเมนูนี้เนี่ยก็ขอให้สักแปดเหมือนกันแต่เฮ้ยสำหรับคนที่แบบไม่ค่อยได้กินผักแบบวินแล้วมาลองกินเนี่ยคือแบบว้าวมากนะทุกคนก็คือเป็นคะแนนที่สูงมากคือชอบมากเมนูนี้เนี่ยก็เป็นอีกเมนูหนึ่งที่ไม่ควรพลาดเช่นกันนะคะแล้วก็เมนูที่สามของเราก็คือโรตีกับมัสมั่นเนื้อนะคะทุกคนซึ่งเมนูนี้เนี่ย ให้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 เก้าให้เก้าเลยทุกคนเพราะว่าแบบอร่อยมาก ซึ่งเป็นเมนูที่แปลกใหม่สำหรับวินมาก เพราะว่าก็บอกไปแล้วว่ากินแต่แบบเออของหวานโรตีที่เป็นของหวาน แล้วพอมากินกับของคาวแล้วคือแบบเฮ้ยมันเข้ากันได้แบบดีสุดๆ Amazing มากค่ะ แล้วก็มากันที่เมนูสุดท้ายของเรานะคะทุกคนซึ่งแบบว่า เมนูนี้เนี่ยก็คือแบบโอ้ยให้สิบเลย เพราะว่าแบบ คือแบบส่วนตัวไม่เคยแบบบอกไปแล้วว่าส่วนตัวไม่เคยกินเมนูแบบข้าวหมกไก่ที่แบบเฮ้ยอร่อยขนาดนี้มาก่อนอะแล้วคือเราก็คิดว่าแบบเฮ้ยร้านนี้เนี่ยข้าวหมกไก่เขาต้องแบบเลื่องลือมากๆ แล้วก็แบบสมคำล่ำลือจริงๆนะคะทุกคนเมนูนี้นี่คือแบบ the best มากให้สิบไปเลยค่ะทุกคน และสำหรับใครนะคะที่ชอบกินอาหารแบบเครื่องเทศจัดๆสไตล์ฮาลาลนะคะ ก็สามารถตามวินมากินได้ที่ร้านครัวยูซุปร้อยแปดข้าวหมกไก่นะคะ แล้วร้านนี้เนี่ยเขาก็มีด้วยกันถึง สอง สาขาเลยนะคะทุกคน ซึ่งใครสะดวกแบบสาขาไหนก็สามารถตามไปกินได้ที่สาขานั้นๆเลยนะคะ และสำหรับวันนี้เนี่ยก็หมดเวลาของวินนี่แล้วค่ะ อย่าลืมติดตามวินนี่ได้ใหม่ในรายการนูหิว ทางช่อง RUSH Stories ได้ที่นี่ที่เดียวค่ะ โอ้